รอดูข้ากระทืบพวกเจ้าจนฟันหลอได้เลยรู้จักหรือเปล่ามือ sniper แห่งลุ่มแม่น้ำนายน่ะไอ้น้อง แม่มสาดเอ้ยน้อยข้าจะทิ้งนางไว้ที่นี่ข้ายอมแล้วท่านวีรบุรุษทั้งหลายโปรดปล่อยพวกข้าสามพี่น้องไปเถิดหาพวกเราน่ะเพียงแค่อยากได้เงินไม่ได้อยากมีเรื่องนี่มันหลุมพรางอะไรหรือเปล่าทำไมไม่เหมือนกับที่คิดเอาไว้เลยล่ะเจ้านี่วางแผนอะไรไว้กันแน่ น้อยพวกมันหนีกันไปแล้วจริงๆด้วยเจ้านั่นกำลังมองมาทางข้าหรือว่า พวกมันจะรู้ตัวมองเห็นข้าตั้งนานแล้ว คุณหนูซื่อเหยาเจ้าเป็นอะไรหรือเปล่านะอุ๊ยตายแล้วลืมตัวพระห้ามแตะต้องตัวผู้หญิงอามิตาพุทธบุตดาเบรสคุณหนูหวังพวกมันไม่ได้ทำอะไรเจ้าใช่ไหมพวกเจ้าอย่ามองนะปิดตาเร็วเข้ารีบปิดตาเร็วนี่มันเวลาไหนกันเล่ายังจะมาสนใจเรื่องพวกนี้อีก ให้ข้าตรวจสอบร่างกายเจ้าก่อน เอ้ยไม่ใช่อย่างนี้ใช่ไหมเนี่ยคงไม่ใช่เรื่อง18บวกหรอกนะนางติดพิษน่ะขยับตัวไม่ได้น่ะเหรอเดี๋ยวข้าจะถอนพิษให้เจ้าก่อน ถอนพิษอย่างนั้นเหรออ้าวนี่น่ะเป็นสูตรของตระกูลข้าที่สามารถแก้พิษได้หลากหลายยาดอกบัวอย่างนั้นเหรอศิษย์อูเซี่ยงเจ้านี่มีของดีไม่น้อยเลยนะยานั้นน่ะขาดไปไม่ได้ในการเดินทางหากท่านอาจารย์ต้องการข้าสามารถมอบยาบำรุงไตให้กับท่านได้ด้วยนะพูดบ้าอะไรของเจ้าน่ะไตของข้าดีจะตายข้ากินยาบำรุงไตอย่างตรงเวลาทุกวันสีหน้าของข้ายังดูไม่ดีอีกอย่างนั้นเหรอเนี่ยอ้ามๆนะฮู้ข้าหายแล้วอูจิ้งไอ้โรคจิตเจ้าไปได้แล้วส่วนอูเซี่ยงเจ้าที่เป็นพระก็นี่ข้าไม่ได้ตั้งใจมองซะหน่อยนะผู้ชายน่ะส่วนใหญ่ก็ทนไม่ได้กันทั้งนั้นนั่นแหละเวลาเห็นของดีน่ะเฮ้ข้ามีบาปข้ามีบาปข้ามันบาปเอาเป็นว่าห้ามมองอีกนะใครมองอีกข้าจะควักตาของมันออกมาเอ๊ะเจ้านี่ขอบคุณนะค่าความสัมพันธ์บวก50คิมิโนโตะเลยอ่าฮ่าเพิ่มขึ้นเยอะขนาดนี้ความคืบหน้าใช้ได้สู้ต่อไปสู้ต่อไปคุณหนูหวังขอแค่ข้าอยู่ด้วยข้าน่ะจะไม่มีทางทำให้เจ้าได้รับความอึดอัดใจเลยแม้แต่นิดเดียวข้าเป็นห่วงเจ้านะอย่างนั้นเหรอ ข้ารับรอง <laughs> การเกี่ยวพราสีแบบนี้น่ะนางจะต้องหลงข้าอย่างหัวปักหัวปั๊มงูหัวไม่ขึ้นแน่นอนค่าความสัมพันธ์เอ๋ยจงเพิ่มขึ้นมาแล้วมาแล้วนางจะจับหน้าข้าพร้อมเอ่ยประโยคที่หวานซึ้งแบบในอนิเมะโรแมนติกโอ้ย เจ้าทำอะไรของเจ้าน่ะทำไมมันต้องเป็น love scene สิฉากนี้นะท่านอาจารย์ท่านเลือดกำเดาไหลตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนะอย่าคิดว่าข้าไม่รู้นะว่าเจ้าคิดอะไรอยู่นะอูจิ้งกลับกันเถอะพ่อของข้าน่ะต้องร้อนรนมากแน่ๆ ทำคุณบูชาโทษอีกแล้วข้าช่วยเจ้าแต่เจ้าน่ะกลับตบข้าเนี่ยนะยุติธรรมที่ไหนกันเล่าช่างมันเถอะหน้าช่างมันเถอะหน้า ศิษย์พี่ตอนนี้พูดได้หรือยังนะนี่มันหมายความว่ายังไงกันแน่ประโยคนี้น่ะข้าควรจะเป็นคนถามเจ้ามากกว่าภาพนี้ห่างจากตอนนี้ณเวลาปัจจุบันประมาณ500ปีแล้วเหตุใดเสี่ยวเยว่เอ๋อจึงเหมือนคนในภาพมากเช่นนี้ศิษย์น้องหวังอธิบายได้หรือไม่ เมื่อ31 ปีที่แล้ว จู่ๆเจ้าก็โผล่ขึ้นมาที่สำนักเหลิงฉวนแล้วก็กลายเป็นศิษย์นอกสำนัก ข้าเข้าสำนักเร็วกว่าเจ้าแล้วก็หวังนิวนิว พวกเราทั้งสามน่ะเป็นพี่น้องร่วมสาบานกัน และนับจากนั้นมาก็สาบานไว้ว่าจะไม่โกหกซึ่งกันและกันตลอดไป ข้าไม่ได้ลืมหรอกนะเรื่องนั้นน่ะ และข้าก็ไม่กล้าลืมด้วย ถ้าเช่นนั้นเจ้าสามารถตอบคำถามเมื่อกี้ของข้าได้หรือไม่ ข้าเองน่ะก็ไม่รู้เช่นกันว่าทำไมเสี่ยวเยวี่ยเอ๋อจึงเหมือนคนในภาพมากเช่นนี้ แต่ข้าปิดบังเจ้าเอาไว้หลายเรื่องจริงๆ สำนักหลิงอู่นี้น่ะมีไว้เพื่อเสี่ยวเยวี่ยเอ๋อ ข้ากุเรื่องโกหกมากมายเกี่ยวกับสำนักหลิงอู่แต่ดูท่าจะสำเร็จเป็นอย่างมาก ข้าอยากฟังเรื่องสำคัญนะ เมื่อ40 ปีก่อน น้อยไอเด็กนี่เงินของนายท่านน่ะยังกล้าขโมยอีกกลับมานี่นะป่ามรกตที่ห่างจากเมืองหลวง ฮ่าฮ่าไอพวกสวาเอ้ยเงินพวกเจ้าก็แย่งมาเช่นกันนั่นแหละแย่งมาจากชาวบ้านตาดำๆน่ะก็ย่อมต้องถูกขโมยโดยข้านี่แหละเสี่ยวเจียงอี้ท่านอาจารย์ตอนเด็ก น้อยหยุดเดี๋ยวนี้นะไอเด็กเปรตข้าจะต้องฆ่าเจ้าให้ได้เลยหนอให้เฮ้ไอพวกโง่เอ้ยข้าไม่ได้ซื่อๆขนาดยืนเฉยๆให้เจ้าฆ่าหรอกนะเบล่ อุ๊ยบ้าเอ้ยสวรรค์ไม่เป็นใจเลยให้ตายสิ สูงโคตร แน่จริงเจ้าก็หนีต่อสิข้าจะรอดูว่าเจ้าน่ะจะหนีไปได้ไกลแค่ไหน ซวยชิบหาย ใครไม่โดดแต่กูโดด โอ้โหไอเด็กนี่ใจมันได้ว่ะมันยอมทิ้งชีวิตตัวเองเพื่อเงินอย่างนั้นสินะ ไปกลับกันเถอะช่างแม่ง เฮ้อเฮ้อคิดจะไล่ตามข้าให้ทันอย่างนั้นเหรอรอไปอีก10,000 ปีเถอะไอ้พวกกาก ซวยละอย่าบอกนะว่าหลงทางน่ะ นั่นมัน นกอมตะใช่ไหม หนำซ้ำยังมีชีวิตอยู่ด้วย เงอ ใครกันน่ะ เอ๋ถูกเห็นตัวแล้วเหรอ เอ๊ะ คนชั่วคนชั่ว เอ๊ะหรือว่าผู้หญิงคนนั้นจะเป็นอาหารของนกอมตะน่ะ ท่านพ่อ เหยาเหยาโอ้โหในที่สุดเจ้าก็กลับมาเสียทีทำเอาข้าตกใจหมดเลยนะ ขอบคุณมากนะท่านอูจิ้งแล้วก็ขอบคุณท่านพระอูเซี่ยงอย่างสูงบุญคุณของพวกท่านน่ะยากจะคืนเหลือเกินจริงๆแล้วข้ายังไม่ได้ทำอะไรเลยนะใช่แล้วชนะโดยไม่ต้องสู้น่ะนายท่านชาเจ้าคุณหนู ท่านไม่ได้บาดเจ็บใช่ไหม ชิงเหยียงขอตรวจสอบหน่อย โอ้โหของโคตรดี อมิตาพุทธอมิตาพุทธกูว่าไม่ทันแล้วเพื่อน มีคนนอกอยู่นะกลับห้องค่อยตรวจดีกว่า <laughs> เลสเบี้ยนนี่มันดีจริงๆเลยดีมากๆเลย <laughs> เห็นด้วยเห็นด้วยอ้าวชิบหายศีลแตกแล้วกู จะโดนกระโถนฟาดหัวไหมเนี่ย ท่านหัวหน้าสมาคมหวังใจป้ำมากเงินรางวัลเป็นเงินเดือนตั้งหลายเดือนของสำนักหลิงอู่แน่ ตอนนั้นที่รับงานปั่นเม้นหมื่นเม้นได้แค่ 5,000 เอง ท่านอาจารย์อู๋จิ้งคิดอะไรอยู่อย่างนั้นหรือไม่มีอะไรหรอก ไอ้ศิษย์น้องรักข้าสังเกตเจ้ามานานแล้วพูดมาตามตรงเถอะเจ้าเป็นลัทธิลับในศาสนาสินะศาสนาลับอย่างนั้นหรือ ทำไมท่านอาจารย์จึงคิดเช่นนี้ล่ะข้าเคยได้ยินมาว่าพวกเจ้ามีหน่วยโยคะ ซึ่งถือข้อคิดชีวิตที่สามารถบรรลุได้ในพริบตา ใช่มีข้อคิดแบบนี้ ศิษย์ที่รักเอ๋ยไม่อยากบรรลุเป็นพระเร็วๆอย่างนั้นเหรอได้ดวงตาเห็นธรรมแล้วก็ดวงตานิพพานด้วยนะ ดำเนินความสุขและความว่างเปล่าควบคู่กันใช่ไหม ชายหญิงฝึกฝนบ่มเพาะพลังคู่กันค้นหาความว่างเปล่าภายใต้ความสุขที่มากล้นก็จะสามารถไปถึงมิติว่างเปล่าได้อย่างรวดเร็วเรียกได้ว่าไปถึงจุดสุดยอดสูงสุดแห่งสวงสวรรค์ยังไงแล้วเคยหรือเปล่านะไอ้พระน้อยเฮ้อมิตรพุทธอมิตรพุทธอมิตรพุทธ มึงไม่ทันแล้วเพื่อน บุปผาทองทั้งห้าในหอบุปผาที่เมืองเฉียนหลิงน่ะเป็นที่เลื่องลืออย่างมากหรือว่าเจ้าสนใจจะ ราคะคือความว่างเปล่า ความว่างเปล่าคือราคะ ตะบะกูแตกหมดแล้วเฮ้ยข้าก็แค่ล้อเล่นนะแต่ว่าในวันหลังให้ท่านอาจารย์ไปปราบดอกไม้ทั้งห้าบ้างข้าจะตาบอดคนเดียวมิได้เฮ้ ข้าไม่ได้มองผิดไปใช่ไหมเนี่ยทำไมคนเมื่อกี้หน้าตาเหมือนช่างเถอะเกมนี้จะมีอะไรปรากฏขึ้นมาก็ไม่แปลกแล้วเกมเดี๋ยวนี้เพื่อกระแสไม่ห่วงหน้ากันเลยแม้แต่นิดเดียวท่านอาจารย์อยู่ไหมฮัลโหล ข้าขอเข้าไปเลยนะขอรับ ท่านอาจารย์เหล่าเจียงเป็นยังไงบ้างมีคนมาดูตัวให้ท่านอย่างนั้นเหรอโอ้มีภาพวาดด้วยเอ๋นี่มันศิษย์พี่นี่นะอูจริงตัวตนของศิษย์พี่เจ้าอาจจะปิดไม่อยู่แล้วตัวตนอย่างนั้นเหรอ เจ้าก็ฝากตัวเป็นศิษย์ที่สำนักหลิงอู่มาจะ10 ปีแล้ว คิดว่าเจ้าเองก็คงรู้แล้วว่ามันแปลกตรงไหน ใช่ฮะ ข้ารับความทรงจำเก่ามาได้ไม่สำเร็จนักใครมันจะไปรู้กันเล่าว่าแปลกตรงไหนน่ะ ไอ้เจ้าของร่างคนเก่ามันคิดอะไรไว้บ้างข้าก็อ่านไม่หมด ถึงเวลาแล้ว ที่จะต้องไปลบล้างความทรงจำของเสี่ยวเยวี่ย ไปกันเถอะเดินไปด้วยพูดไปด้วย ข้าเพียงคนเดียวน่ะไม่สามารถปกป้องเสี่ยวเยวี่ยได้แล้วและข้าควรจะบอกความลับที่ปิดบังมาหลายปีของข้า สำนักหลิงอู่ในเมืองเฉียนหลิงใหญ่ขนาดนี้เชียวเหรอเนี่ย ข้าเดินมา15 นาทีแล้วยังไม่ถึงห้องพักอีก ท่านอาข้าเห็นท่านน่ะเดินที่นี่มานานแล้วอย่าบอกนะว่าท่านน่ะหลงทาง แหมฉือตู้เจ้าช่วยพาข้ากลับห้องหน่อยสิเอ๊ะแล้วด้านหลังท่านไม่ใช่ห้องพักหรอกหรืออุ๊ยจริงด้วย หากเป็นอย่างที่ศิษย์น้องพูดเสี่ยวเยวี่ยเอ๋ออาจไม่ใช่มนุษย์เป็นไปได้ยังไงกันนะแต่ความทรงจำของศิษย์น้อง อย่านะอย่ากินข้านะ ผู้ใดก็มิสามารถเข้าใกล้นายท่านได้ หยุดนะอย่าฆ่าคนนะ นายท่านตื่นแล้วเหรอ อาฮะจะเป็นตากุ้งยิงแล้ว ห้ามแอบมองนะ ที่นี่คือที่ไหนเหรอแล้วเจ้าเป็นใคร นายท่านเป็นอะไรไปน่ะ เจ้าคือฮะเหมือนว่าเธอจะสูญเสียความทรงจำอย่างนั้นเหรอ ลบล้างความทรงจำหมายความว่ายังไงกันน่ะ ก็เพื่อให้เสี่ยวเยวี่ยเอ๋อมีชีวิตอยู่ต่อไป ศิษย์พี่ไม่รู้เรื่องนี้ใช่ไหม นางไม่รู้นะสิ หรืออาจจะต้องพูดว่าตอนนี้ชาตินี้ นางไม่รู้อะไรเลย แล้วการลบล้างความทรงจำน่ะมีความหมายยังไงต่อศิษย์พี่กันแน่ หมายความว่าสูญเสียทุกอย่างอย่างนั้นเหรอ ก็ใช่ยังไงเล่าข้ารู้ ทำไมข้าจะไม่รู้ล่ะ แต่ว่าพิษเหน็บหนาวบนตัวเสี่ยวเยวี่ยเอ๋อน่ะกำเริบยิ่งอยู่ยิ่งถี่มากยิ่งขึ้น40 ปีมานี้ข้าพบว่าในร่างกายของเสี่ยวเยวี่ยเอ๋อราวกับมีผนึกบางอย่าง ทุกครั้ง ที่เธอมีความทรงจำในอดีตย้อนกลับมา พลังนั้นก็จะพุ่งพล่านขึ้นมายิ่งขึ้น ข้ากลัวว่าร่างกายของนางจะรับไม่ไหว ข้าไม่เห็นด้วยกับการกระทำของท่านนี่มันไม่ยุติธรรมต่อศิษย์พี่ ข้ารู้ว่ามันไม่ยุติธรรมแล้วข้าจะทำอะไรได้ล่ะข้าไม่รู้แม้กระทั่งว่านางคือใครแล้วก็เป็นโรคอะไรกันแน่ เพื่อนคนหนึ่งของข้าบอกเอาไว้ว่าหากเจอของวิเศษในมิติโบราณกาลก็จะสามารถช่วยศิษย์พี่ได้ มิติโบราณกาลด้วยเจ้าในตอนนี้น่ะเหรือ ไม่ใช่สิแล้วก็ท่านอาจารย์ปัวปัวแล้วก็เหล่าศิษย์น้องน่ะอีกอย่างข้าต้องแข็งแกร่งขึ้น เจ้าคิดง่ายเกินไปเพราะว่าในมิติโบราณกาลน่ะมีวิถีกดขี่อยู่มีแต่ผู้ที่ระดับต่ำกว่าระดับชั้นทั้งสี่ และอายุน้อยกว่า30 ปี จึงจะสามารถเข้าไปได้ ส่วนข้าน่ะ อูจิ้งข้าจะไปกับเจ้าเอง ข้าจะไปมิติโบราณกาลพอดี ไงพี่อูจิ้ง คำนับท่านองค์หญิง ไงอูจิ้งสบายดีไหม คิดถึงข้าหรือเปล่าล่ะ ผู้ชายกับผู้ชายใกล้ชิดกันเกินไปไม่ได้ หรือว่าทางด้านแคว้นเหลียวมีเรื่องอะไรอย่างนั้นหรือ ข่าวของท่านเจ้าสำนักเจียงช่างไวยิ่งนักใช่แล้วอีก2 ปีจะมีการแข่งขันเทวาข้าต้องรีบทำอะไรสักอย่าง การแข่งขันเทวาอย่างนั้นเหรอ แย่ละสิตอนเล่นเกมไม่ได้อ่านเนื้อเรื่องชัดๆดันข้ามตอนนี้ไปซะได้การแข่งขันเทวาจัดขึ้นทุกๆ100 ปีหากไม่สามารถเอาชนะได้ในการแข่งขันนี้ข้าจะสูญเสียอำนาจในการปกครองแคว้นยง อย่างนี้นี่เองก็เหมือนกับเกมดราก้อนบอลบูดูไคเทนไคชิ พี่ของข้าเป็นรัชทายาทของแคว้นเหลียงและฝ่ายพวกเขาก็จ้องแคว้นยงอยู่ เพราะว่าที่ดินแคว้นเหลียงนั้นน่ะประชากรน้อยดินก็ไม่ดีหลายปีมานี้น่ะเขาเลยอิจฉาแคว้นยงมาโดยตลอดโดยเฉพาะสันเขาแร่พลังนั้นมีการถกเถียงมาโดยตลอด ท่านองค์หญิงกังวลว่าทางนั้นจะเจอของวิเศษในการเอาชนะแคว้นยงก่อนอย่างนั้นหรือใช่แล้ว ยังจำที่ข้าเคยพูดได้ไหมหอกมารเป็นกุญแจในการเข้ามิติถ้าหากไม่มีหอกมาร ก็จะไม่สามารถเข้าไปได้อย่างนั้นหรือ ก็ไม่ใช่หรอก แต่ถ้ามีหอกมารเราจะสามารถเข้าไปล่วงหน้าได้ มิเช่นนั้นก็ต้องรออีก3 เดือนที่มิติบูรณาการจะเปิดขึ้นเป็นครั้งที่9จึงจะสามารถเข้าไปได้เจ้าน่ะยังจำตอนที่เจ้าสู้กับซูฟู่ได้ไหมท่านจั่วที่สู้กับเราในตอนนั้นก็มาที่แคว้นเหลียงเพื่อแย่งหอกมารให้กับท่านอ๋องแคว้นเหลียงก่อนหน้านี้พวกมันแย่งชิงไม่สำเร็จพวกมันไม่มีทางยอมแน่ แย่แล้วแย่แล้วเกิดเรื่องกับศิษย์พี่แล้วจู่ๆศิษย์พี่ก็สลบไประหว่างการฝึกฝนน่ะ เอ้ยเหน็บหนาวมาก ศิษย์พี่ศิษย์พี่เป็นอย่างไรบ้าง ศิษย์พี่ ข้า นี่มันเรื่องอะไรกันแน่น่ะที่ข้ายังมีหญ้าอัคคีอีกต้นหนึ่งน่าจะสามารถต่อต้านไอเหน็บหนาวได้ชั่วคราวขอบคุณมากท่านองค์หญิงบุญคุณนี้ข้าจะจดจำเอาไว้เป็นอย่างดี ข้าจะปกป้องศิษย์พี่ให้ได้ รอช้าไม่ได้แล้วพวกเรารีบไปที่มิติบูรณาการกันเถอะ แล้วข้าจะรีบกลับมานะ ข้าขอไปกับพวกเจ้าด้วย ไม่ได้ อย่าไปนะ ท่านองค์หญิงพวกเราออกไปคุยกันข้างนอกเถอะ นี่นะเป็นความรู้สึกที่อูจิ้งมีต่อเจ้าเจ้าก็เชื่อฟังน้อมรับแต่โดยดีเถอะ มิติบูรณาการอันตรายมากมิใช่สิ่งที่ระดับฉี่หลิงตอนต้นจะรับมือได้แน่ๆ เจ้าต้องเชื่อมั่นในอูจิ้งนะ ช่วงนี้เขาเติบโตขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยไม่ใช่หรือไงนะข้าเองก็จะไปแล้วเจ้าเองก็พักผ่อนดีๆล่ะ อีก3 วันพวกเราจะรวมตัวกันที่ประตูเมืองเฉียนหลิงนะ ตกลงถ้าอย่างนั้นข้าแล้วก็เชียนเจี้ยวจะไปก่อนละ ไปก่อนนะอู่จิ้งจุ๊บจุ๊บอีก3 วันเจอกันนะจ๊ะ คิดดีแล้วใช่ไหมเนี่ยตายอยู่ด้านในนั่น ไม่มีแม้แต่คนเก็บศพให้นะ หากแค่มิติบูรณาการ ยังห้ามข้าไว้ได้ เช่นนั้นข้าก็คงไม่มีพรสวรรค์ในด้านการฝึกฝนจริงๆ ไอเด็กนี่ปกติทะเลนเชียวแต่ในเวลาสำคัญเช่นนี้ก็ถือว่าพึ่งพาได้ ได้ข้าไปเต็มๆเลยนะเจ้าเนี่ย ไงหลอกชมตัวเองเช่นนั้นล่ะหน้าไม่อายจริงๆเลยนะ 3 วันต่อมา ข้าเองก็จะไปด้วยข้าขอไปด้วยท่านอาจารย์อูจิ้งข้าขอไปด้วยเซ นี่พวกเจ้าน่ะเป็นบ้าหรือไงน่ะข้าไม่เคยเห็นคนที่แย่งกันไปตายแบบพวกเจ้าเลยนะ ไปด้วยนะ ยายทึมนี่ ต้องพาไปด้วยจริงๆ ภารกิจฆ่าความสัมพันธ์ของระบบเหลืออีกแค่2 เดือน ใช้โอกาสนี้เพิ่มให้เต็มเลยแล้วกัน อาแฮม ถ้าเช่นนั้นแล้วข้าขอถามคำถามสำหรับการเอาตัวรอดกับพวกเจ้าข้อหนึ่ง ว่ามาเลย หากเจออันตรายพวกเราต้องทำอย่างไรบ้าง ต้องฝ่าฟันอุปสรรคไปด้วยกันครับ เชอะ พิษ เอา หากเจออันตรายเข้าแล้วก็หนีก่อนเลยเพ่นแนบก่อนเป็นอันดับแรกเข้าใจ ถ้าหนีไม่ได้จริงๆค่อยดูสถานการณ์ แบบนี้ก็เป็นการกระทำของคนขี้ขลาดนะสิ ในพจนานุกรมของข้าไม่มีคำว่าหนี นี่แน่ โอ้ยเจ้าทำอะไรของเจ้าน่ะ ขนาดเรียกแกร็บคนขับรถมารับน่ะ ยังต้องถามเลยว่ารู้ตำแหน่งของตัวเองไหมกฎในการเป็นคนของข้าก็คือหากโจมตีลับหลังได้จะไม่เผชิญหน้าโดยเด็ดขาด เข้าใจไหม โอ้โห คำพูดของท่านอาจารย์ช่างน่าตะลึงมากคมคายยิ่งนักข้าต้องจดไว้ทุกตัวอักษร พ่อของข้าไม่ได้สอนมาเช่นนี้การกระทำของเจ้าน่ะมิใช่การกระทำของคนฝ่ายดีหมารอบกัดชัดๆก็ข้าเป็นตัวร้ายยังไงเล่ายังไม่รู้หรือไงน่ะฮะ ขอโทษที่มาช้านะทุกคน แหมพวกเจ้านี่คุยกันได้คลึกคลื้นดีนี่ ไม่มีอะไรหรอกแค่เจ้าสองคนนี้ ร้องห่มร้องไห้เกาะแข้งเกาะขาจะไปด้วยให้ได้นะสิ ในเมื่อคนมากันครบแล้วพวกเราออกเดินทางกันเถอะ อู่จิ้งข้า เจอกันที่ทางเข้ามิติโบราณกาลนะ นิวนิว เจ้าดูเจ้าพวกนี้สิ พวกเขาเหมือนพวกเราทั้ง3คนเมื่อสมัยก่อนเลยใช่ไหม ว่ากันว่าการนึกย้อนถึงเรื่องในอดีตเป็นสัญญาณของการแก่ตัวลงนะ เราต้องยอมรับในความแก่สิแต่นิวนิวของเราน่ะก็ยังคงสวยเหมือนเดิมเลยนะ ศิษย์พี่ก็ยังปากหวานเช่นเคยนะ ทำไมเจ้าถึง ที่นี่ไม่มีผู้อื่น ก็ให้ข้าปรากฏตัวด้วยร่างจริงเถิด ลำบากเจ้าแย่เลยนะ สิ่งที่เจ้าอยากทำก็เป็นสิ่งที่ข้าอยากทำเพื่อเจ้า ข้ายอมทุกอย่าง เฮ้ยสงสารหมาหัวเน่าหมื่นปีตัวนี้บ้าง เรามีภารกิจที่ต้องทำ พวกเรา ก็ต้องไปทำเรื่องที่พวกเราควรทำแล้ว